ได้แล้ว จริงปะเนี่ย ได้แล้วจริงปะเนี่ย ปิดแล้ว <sighs> ท้อมาก นี่คือได้ยัง ได้แล้วได้แล้ว เหตุการณ์ปกติแล้วเนาะ โอเค โอ้ ท้อแท้ มีคนเรียกขวัญเนตรเต็มเลย เมื่อกี้คือมันแบบอนุญาตทุกคนเลยอะ ถูกไหมเนี่ย หนูตั้งค่าอะไรผิดไปไหมเนี่ย การตั้งค่า การตั้งค่าไหนดูสิ อนุญาตคำขอจากเพื่อนเมื่อคุณไลฟ์อยู่ อนุญาตให้มีคำขอจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน เมื่อคุณไลฟ์อยู่ จากคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน หมายถึงคนที่เราไม่ได้ follow อย่างเงี้ยเหรอ แจ้งให้ทราบเมื่อครีเอเตอร์ที่ติดตามคุณอยู่กำลังไลฟ์อยู่ อันนี้คือได้ยังอ่ะ นี่คือปกติแล้วใช่ไหม จริงๆวันนี้จะมาขายลิปสติกนะเนี่ย แต่วุ่นวายซะก่อน แสงหายหมดแล้ว ปกติโอเค งั้นเรามาเม้าท์มอยกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน มีใครได้ดู ละครหนูบ้างคะ สนุกไหม เสียงเพลงดังไปปะ สนุก วันนี้คือวันอยู่บ้านเนี่ย มีใคร หนูไปแล้วบ้างใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ เพลงดังไป เพลงดังเหรอ อยู่บ้านคือเบามาก เรตติ้งเลิศมากจริง คือยังคุยกันอยู่เลยว่าปกติอะ ตอนหนึ่งอะสมมติตอนหนึ่งเรตติ้งสูงใช่ไหมตอนสองตอนสามอะปกติมันจะลดลง เพราะว่าตอนหนึ่งอะมันก็ธรรมดาด้วยความโปรโมทด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบมันไม่สนุกอะเขาก็จะไม่ดูตอนสองตอนสามเนกอะปะ แต่เนี่ยคือแบบเพิ่มขึ้นทุกตอนเลยอะเสียดายมากรู้อย่างนี้นะ เออ EP สามน่ะจะแบบโทรบอกให้ทุกคนเปิดทีวีมันจะได้ถึงเจ็ด เลยแค่จุดห้าเอง รอดูตอน อ่านไม่ทันอีกแล้วหนูเป็นคนไทยปะเนี่ย ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน ถ้าหนูจะขายของหนูควรขายในทำเลทำเลว่ะเขาเรียกว่าอะไรเวลากี่โมงดี อยากฟังเพลง ก็คงเพลงดังไป ละครมีกี่ตอน หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดออกมาได้กี่ตอนนะ25ตอน แต่ไม่รู้ว่า ในตอนตัดมามันได้กี่ตอน ขายตอนนี้ก็ได้นะ จริงเหรอเราจะเมาส์ก่อนเราจะขายของ น้อยจัง25ตอนเยอะแล้วนะ เยอะแล้วนะคะ แค่นี้หนูก็ตามหาพ่อจนท้อแล้วนะคะจะให้แบบ30-40ตอนเหรอคะหนูเหนื่อยพอดี หนูไม่ไหวนะคะหนูไม่ไหว Merry Merry Christmas ขายได้เลยค่ะเลิกงานแล้ว วันนี้หยุดเหรอหยุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะทุกคน หยุดก็เลย เดี๋ยวทำส่วนลดก่อนค่อยปักตะกร้า นางเอกสวยอวยมาก ขอบคุณค่ะ <laughs> คนบอกเอาชมก็หาว่าอวยไม่ชมก็น้อยอีกงงจะเอาไงกันแน่ เล่นดีขอบคุณค่ะ แป๊บนึง อะไรอีกเนี่ยหนูเนี่ยอะไรอีกเนี่ยหนูเนี่ยอะไรกับตัวเองเนี่ยหนูจะทำอะไรเมื่อกี้ ชวนทุกคนเล่น TikTok จนแบบว่า โดนพี่แจมด่าด้วยวันนั้น <laughs> คือทุกคนอะเขาเข้าฉากกันอยู่เขาซ้อมกันอยู่แล้วหนูว่านั่งหาเพลงคือหนูก็ยืนเข้าฉากใช่ไหมแล้วหนูอะหาเพลงไอเพลงอะไรชาดาดาดัมชาดัมชาดัมอะที่อยู่ตรงโรงพยาบาลอะ คือเขาก็แบบซ้อมต่อบทกันแต่คือหนูรู้แล้วหนูพูดว่าอะไรหนูรู้แล้วว่าหนูจะต้องแสดงยังไงแต่แค่หนูอยากเล่น TikTok หนูก็เลยหาเพลง แล้วพี่เอกก็หันมาด่าบอกว่าเฮ้ยเขาซ้อมกันอยู่ โดนไปหนึ่งที ไม่ได้นะล้านวิวนะคลิปนั้นอะแต่ที่กัปตันกับป้าดาวแล้วก็พี่กิ๊กพุ่มกับไม่มีใครด่าหนูเลยค่ะทุกคนแบบว่ารู้ว่าหนูแบบ เป็น content creator ทุกคนแบบว่า พี่น้องน้องเล่น TikTok กับน้องเล่น TikTok บางทีก็หยุดให้หนูเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีพระเอกคนเดียวที่ชอบหันมาด่าว่าแบบเฮ้ยเขาซ้อมมันอยู่ เปิดเพลงเสียงดังอะไร อยู่ที่นั่นฟ้าอะไรอะ อ่านไม่ทันเลยนะ ทุกคนไม่ต้องเม้นปั่นนะคะ ถามถึงคนอื่นสิจะได้พูดถึงคนอื่น ละครสนุกมากขอบคุณค่ะ กินแล้วค่ะ ท้องฟ้าสวยแต่คนตรงนี้สวยกว่า แก้วสีดำอยู่ไหนอยู่ข้างล่างค่ะ ลิปใช้ดีมากนี่ไง เวอร์มากละครสนุกกว่ากำแพงเมืองจีนเวอร์มากเวอร์ละอันนี้อวยละ นี่หนูไปเกาหลีมา จีชังอุก หล่อมากคุณนะ หล่อจนเก็บไปฝันนะ หล่อจนแบบ หล่อ บอสกำลังขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้เหรอคะ ใครอยากเจอบิ๊กกับเบสนะคะสามารถเจอได้วันที่27เบสจะไปขึ้นเวทีกับบิ๊กนะคะเออเบสยังไม่ได้ซ้อมร้องเพลง เพลงอะไรนะ อ้าวนางบอกยังอะว่าเพลงอะไรอะนางบอกแล้วนี่ใช่ไหมนางบอกยัง บิ๊กบอกยังว่าร้องเพลงอะไร บิ๊กลงกับพี่แจมอะไรเงี้ยมันไม่ได้นะคะถ้ามีแฟนมันทำไม่ได้นะคะทุกคนแฟนด่านะคะ นี่คือไม่มีนะคะไม่มีคนคุยก็ไม่มีนะคะก็เลยทำได้ แล้วเพื่อนร่วมงานเราก็ไม่มีด้วยนะคะมันเลยทำได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าถ้าเขามีแล้วหนูทำมันก็ไม่ได้นะคะเราก็จะไม่ดูไม่ให้เกียรติคนของเขานะคะอันนี้คือมันไม่มีใครมายีนะคะ เลยฉ่ำ เล่นกันฉ่ำ บิ๊กบอกว่าร้องเพลงเธอเป็นแฟนฉันแล้ว จริงปะเนี่ย อย่าเพิ่งรีบมีนะเดี๋ยวกลับบ้านมาก็บ้าน